ดาฉแลกไม่สนใจใครรักฉันยิ่งใหญ่ใครมาแย่งต้องชน ให้พระปูนที่ไหนใจคน
กลับมาคุยกันต่อในรายการลูกทุ่งไทยแลนด์นะคะ
ไม่อดไม่ทนต้องเขาชนกับมัน
และเจนนี่รวมถึงแขกรับเชิญพิเศษของเรา
ครับ
คุณนายกระทือพี่กระทือ
ครับผม ครับ
นะคะนะพี่กระทือ
ครับ ครับผม
ชื่อจริงอะไรพี่
ชื่อจริงธุรชัยนิจรัตน์ครับผม
นี่ชื่อเล่นพี่กระทือนะคะนะก็เลย
ครับ ครับ
มาร้องเพลงเป็นศิลปินนายกระทือเพลงเมื่อกี้ปะ
ใช่ครับใช่ ดะชาแหลกครับ
ดะฉะแหลกนะคะเพื่อความรักของเราเราต้องสู้มาใครอย่าแย่งไป
ครับ อ่าใช่ใช่ในเพลงนะพี่
นะ ถ้าผู้หญิงเขาไม่ยอมเราก็ต้องเอามาให้ได้ไง
<laughs> ครับเอิม
ล้อเล่นล้อเล่นหยอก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 พี่เป็นคนจังหวัดอะไร
อืม อ๋อผมอยู่กาฬสินธุ์ครับ
คะคุณกาฬสินธุ์บอกคือดังโด่งแท้
ครับผม <laughs> พ่อหล่อครับ
ฮะ พอเป็นคนรอวาสนาเอ้ยนะตอนเด็กๆเลยถามเหมือนคนทั่วๆไปนะความฝันตอนเด็ก
ใช่ ครับ อืม ตอนเด็กๆผมเล่นกีฬาครับผมเล่น
อยากเป็นอะไร อยากเป็นนักกีฬาไหมถ้างั้น
อยากก็อยากเป็นนักกีฬา
ค่ะ
อยากเป็นก็เหมือนเด็กผู้ชายทั่วไปนะครับ
อืม
ก็เตะบอลบ้างต่อยมวยบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
หลังจากขึ้นมหนึ่งมาเนี่ยผมจะเปลี่ยนแนว
ค่ะ
ผมจะเปลี่ยน ผมจะชอบฟัง แนวเพลงแบบฝรั่งแบบล็อกล็อกฝรั่ง
อืม
ครับผม
นะคะ
แล้วก็
ก็เลยเปลี่ยนความฝันเหรอจากนักกีฬาก็เลยเปลี่ยนอยากจะเป็นดารานักร้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อยากเป็นอยากตอนแรกเนี่ยอยากเป็น ดารานักแสดงอยากเป็นมาก
อ่า
อยากเป็นมาก
ค่ะ
ก็เลย มุ่งเข้าสู่กรุงเทพเลยหลังจากเรียนจบ
จบม.6 ใช่ไหมคะ
ม .6 ครับอายุประมาณ17 ปีตอนนั้นอืมครับ
ก็เลย มาที่กรุงเทพเลย
ใช่
มีใครเป็นไอดอลเลยไหม
ผมก็ฟังเพลงได้ทุกแนวนะครับไม่ได้มีใครเป็นไอดอลแต่ผมก็ตั้งธงไว้ในใจว่าผมชอบเพลงแนวนี้
อืม
ครับผมชอบเพลงแนวล็อกล็อกแบบนี้
ค่ะ แต่ว่าถ้าให้เจนนี่มองนะเจนนี่คิดถึง พี่ตะ <laughs> พี่ตะบานสเกา
อ่า
พี่เต๋าสมชายนะดูเหมือนเรารวมๆกันนะคะ
อืม อ๋อครับ
นะคะแบบเท่ๆเหมือนกันนะเสียงแนวแหบๆเหมือนกันนิดหน่อยนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้กลับมาที่ความฝันของพี่ต่อพอรู้ละว่าอยากจะเป็นดารานักร้องเราเข้าสู่กรุงเทพเลยเริ่มต้นที่ไหนอะมาที่กรุงเทพ
ครับ ครับอืม ครับ เริ่มต้นมาอยู่กับน้าก่อนแล้วก็มาเป็น น้าเขาเป็นนักร้องเป็นนักร้องตามร้านอะไรเงี้ยก็
อืม อ๋อนักร้องตามร้านอาหาร
ตาม น้าเขาไปร้องเพลงด้วย
จ้ะ
ที่ตามไปเพราะว่าอยากไปสืบ
อืม
ว่าการเข้าวงการเนี่ย มันไปยังไง
อ่า
ก็ไปสืบกับนักแสดงตลกที่เขามาเล่นตลกตามร้านอาหาร
จ้ะ
ก็ได้เลยได้รู้ว่าเขาก็แนะนำนะเขาก็แนะนำ
ค่ะ
ผมก็เลยมาสมัคร อันแรกเลย
ที่ไหนค่ะ
อยู่ถนนเพชรบุรี อันนั้นมาฝึกเป็นคิวบูอะไรเยอะแยะไปหมดบาดเจ็บ
อืม
สารพัดผมก็ไม่ค่อยไหว
ค่ะ ไม่ค่อยไหวเปลี่ยนแนว
เออก็เออ มันก็หนักนะฝึกคิวบูเนี่ยครับ
ค่ะ ใช่
ผมก็เลยบอกพี่เขาว่าพี่สอนให้ผมเล่นบทได้ไหม
นะ อืม
ผมชอบไปทางนั้น
ค่ะ
คิวบูผมก็พอได้แล้วล่ะ
อ่า
หลังจากนั้นมาเนี่ยผมมาหาพี่สันเลย
ค่ะ
มาสมัครที่กันตนาก่อน
อ่า
อันนี้คือจุดเริ่มต้นในการเล่นละครครั้งแรกของผมเลย
อ๋อ
ก็คือได้เล่นกับพี่สันนี่แหละ
จริงเหรอ
ครับผม
พี่สันค่ะพี่สันชมอยู่ หนูก็ยังว่างนะคะก็บู๊ก็ได้ค่ะบทชีวิตก็ได้บทแม่ก็ได้ขอบคุณค่ะ <laughs> คือเราต้องแบบฝากตัวฝากเนื้อฝากตัวให้ถูกคนถูกทางว่าอย่างนั้นเถอะ
<laughs> ใช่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 ครับ
นะมันก็จะได้คือตั้งแต่วันนั้นก็คืออยู่กับพี่สันมาตลอดเลยเหรอ
อยู่กับพี่สันมาตลอดเลยเขาก็เหมือนพ่อผมแหละครับ
อืม
ครับเหมือนพี่เหมือนพี่เหมือนเพื่อนเหมือนพ่อ
อ๋อ
เขาดูแลผมมาตลอดไม่ว่าผมจะ
ค่ะ อืม
สมัยวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็บางครั้งมันก็ออกนอกลู่นอกกรอบไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ถือว่าสาหัสอะไร
ค่ะ ค่ะเขาก็ดูแลเรา
ครับก็ ดูแลดูแลอย่างดีครับ
ใช่นะคะอ่ะเราเอาเรื่องที่แบบ
ครับ
สร้างชื่อให้เราเลยเมื่อกี้นี้นอกจากเรื่องลูกทาสแล้วมีเรื่องไหนอีกพี่
ผมเล่นหนังใหญ่นะครับเรื่องเชอรี่แอน อันนี้ผมเล่นเป็นคนฆ่าเชอรี่แอน
อืม
น่าจะได้ รางวัลดาวร้ายยอดเยี่ยมแต่ไม่ใช่ผมนะ
อ่า
ไม่ใช่ผมแต่ช่วงนั้นผมก็หายไปอยู่พักหนึ่ง
อืม
ก็ได้รางวัลผมก็ดีใจด้วยว่าภาพยนตร์ที่ผมเล่นเนี่ยแต่ลุงผมบอกว่าเรื่องนี้ผมเป็นพระเอกนะ
อ่า
เพราะว่าผมเล่นเป็นคนฆ่า
ค่ะเป็นตัวเอกว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
ครับ ตัวเอก เวลาเขาโปรโมทออกสื่อออกอะไรเงี้ยเขาก็ว่า
อืม
แล้วคุณจะรู้ว่าใครฆ่าเชอรี่แอนอะไร
น่า ก็โปรโมทเขาเต็มเต็มเขาสิไม่ได้เป็นพระเอกได้ยังไงเป็นบอเออนะคะ
ใช่ ใช่ ก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ
นะ <laughs> เออเรารู้สึกยังไงบ้างกับผลงาน
<laughs> ดีใจนะครับเวลาผม
ค่ะ
จะแสดงละครหรือว่าแสดงภาพยนตร์แต่ละเรื่องเนี่ยผมจะดูว่าบทมันเหมาะสมกับผมไหม
ค่ะ
ครับผมถ้าบท ที่มันไม่เหมาะสมกับผมเนี่ยผมก็จะขอปฏิเสธเพราะว่า
อืม
ผมมีมาตรฐานในการรับงานของผมอยู่
โอ้
ถ้าแสดงออกมาไม่ดีเนี่ยผมจะไม่สบายใจ ครับเพราะว่าผมเป็นคน
อืม
อินอยู่กับตรงนี้พอสมควร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรื่องไหนที่เราภูมิใจที่สุดพี่
ถามว่าภูมิใจมากที่สุดเรื่องไหนผมภูมิใจทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ อืม
ผมภูมิใจทุกเรื่องที่ผมได้รับบทนั้นเพราะว่าผมเลือกแล้ว
ค่ะ
ผมเลือกแล้วว่า ผมเวลาผมไปถ่ายเนี่ย นานแค่ไหนผมก็รอได้เพราะว่าผมฟิน
อืม ค่ะ
ผมชอบ
อืม
ในบทนั้นที่ผมได้เลือกเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อนอกจากงานเบื้องหน้านะคะเรายังได้มีส่วนช่วยทำงานเบื้องหลังด้วยไหม
ใช่ใช่ทำเยอะมากทำช่วยพี่สันเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ได้ร่วมงานกับผู้กำกับทุกท่านเลยในกันตนาหลังจากนั้นก็ออกมา
อืม
ก็มาทำกับ แกรมมี่ทำกับ
ค่ะ
เอ็กแซกทำกับ
อืม
หม่อมน้อย
อ่า
ก็พี่สันนี่แหละเป็นคนพาไปแล้วก็แสดงด้วยทำเบื้องหลังด้วย
อืม อืม
แทบจะว่า ยังหนังของแกรมมี่เนี่ยผมได้เล่น เรื่องไอ้ฟัก
อ๋อ
เล่นกับพี่เต้ครับ
ค่ะ
อันนี้น่าจะเล่นเป็นไอ้ต่ายก็เป็นตัวแสดงหลักเหมือนกันนะครับก็ถือว่านะภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือว่าโด่งดังพอสมควรนะครับอย่าง
ค่ะ ค่ะ นะคะ
แล้วก็มี15ค่ำเดือน11บั้งไฟพญานาคแต่มันก็นานแล้วครับ
อืม ค่ะ
ตอนนั้นก็ยังเด็กๆอยู่
อ่าแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่
ครับผม ตอนนี้ก็เป็นหนุ่มแล้วครับ <laughs>
เป็น <laughs> บอกอายุพร้อม
เยอะเยอะเยอะพอสมควรแล้วฮะ
นะคะก็ถือว่าคือเราโตมาในระดับหนึ่งแล้วล่ะเราถึงแบบว่าโอเคทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะแล้วก็ช่วย
ใช่ใช่ใช่
cast นักแสดงดูแลนักแสดงด้วยอย่างนั้นไหม
ถามว่า cast นักแสดงก็
มีปั้นมีอะไรอย่างนี้ไหม
ปั้นก็มีครับ
ค่ะ
ก็มีเยอะ
เด็กปั้นของพี่
เพราะว่า ไม่ขอเอ่ยชื่อได้ไหมครับเพราะว่า
อ่ะ
มันจะไปก้าวก่ายคนอื่น
ค่ะ ได้
ผม ตำแหน่งหนึ่งที่ผมได้รับที่พี่สันมอบให้ผมก็คือ เป็น ครูสอนนักเรียนการแสดง
ครูสอน
ใช่พี่สันบอก ถือนี่แหละ เหมาะสมแล้ว
อือหือ
เพราะว่าเป็นทั้งนักแสดงด้วยเป็นทั้งทำงานเบื้องหลังด้วย
อืม
ครับ
ค่ะแล้วสอนยากไหมอะการแสดง
ใช่ การแสดงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องง่าย
คือมันต้องไปเล่นตามบทบาทเนาะมันไม่ใช่ตัวของเราอย่างเงี้ย
นะครับ ใช่ คือโอเคถ้าเราเป็นนักแสดงหลักขึ้นมาเนี่ย
ถ้าเธอเปลี่ยนใจ
เราต้องรับผิดชอบเรื่องบ
อืม
ทหนึ่งอย่างผมเล่นกับหม่อมน้อย
ค่ะ
เนี่ยบทของท่านนี่อยู่ประมาณ4หน้ากระดาษ นะครับหนึ่งเราต้องจำบทสองเราต้องใส่
ค่ะ
feel เข้าไป feel แปลว่าความรู้สึก
อืม ค่ะ
ครับผมเราต้องใส่ให้ได้การแสดงที่ถูกต้องเนี่ย ผมขอ อาจจะแนะนำน้องๆนะ
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย้
ต องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลาเพราะว่ามันเป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้ง
ค่ะ
มันเป็นศาสตร์ที่ต้องใช้เวลา ก็คือการทำเรื่องราวนั้นๆให้เป็นจริง
อืม
ให้มันเป็นจริง เท่านั้น
ค่ะ
ถึงจะเรียกว่าการแสดงที่ถูกต้อง
อืม
ถ้ายังทำไม่เป็นจริงหรือว่าหลอกตัวเอง ยังไม่ใช่ ยังไม่เป็นโปร
ค่ะ
ครับยังไม่เป็นมืออาชีพ
อืม
ครับ ยกตัวอย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานกับพวกพี่ๆอย่างพี่เต๋าสมชายอย่างพี่หนุ่มสอนรามอะไรเงี้ย บุคคลเหล่านี้เขาจะเป็นมือโปรมาก
อืม
มือโปรมากถ้าอารมณ์ไหนเขาไม่ได้เขาจะไม่เอา เขาจะขอถ่ายใหม่
อืม ค่ะ
ครับ
เขาจะรู้ตัวเองว่างั้นเถอะ
ผมขอพูดอีกอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ
ผลงานปัจจุบันผมกลัวเวลาพี่หมดก่อน
ค่ะอ่ะ อ่ะเริ่มเลยผลงานปัจจุบัน
ล่าสุดเนี่ยผม พี่สันเขาปล่อยเพลงปะดะชาแลออกไปปุ๊บ มันไปติดหูผู้กำ
ค่ะ
กับหนัง
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาติดต่อมาทางผมแหละบอกว่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวอาให้ ให้ทือเนี่ยเล่นเป็นพระเอก
อืม
แล้ว คือช่วยไปคุยกับพี่สันให้เอาเพลง เนี้ย
อืม
มาประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ไหม ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่าปะฉะแหลกแหวกนรกปอบ
บาส
ครับผมเป็น
อืม
มันจะมีนักแสดงสตันท์แมนที่ผ่าน ระดับโลกมาเยอะแยะมากมายประมาณ30กว่าชีวิตครับที่มาเล่นกับผม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมก็ภูมิใจนะ ถ้าผมรุนแรงไปผมก็ต้องกราบขออภัยพี่ๆสตันท์แมนด้วยครับเพราะว่าพี่ๆเขาเนี่ยก็ผ่านหนังฮอลลีวูดมาแล้วทั้งนั้น
ค่ะ
ครับผมเพราะว่าบางทีเราแบบมันอารมณ์มันส่งนะครับ
นะ จ้า
แต่มันก็ต้องนิดนึงครับผม
ได้นะคะมันชื่อเรื่องขออีกทีพี่ปะ
ปะฉะแหลกแหวกนรกปอบ
เออ
กำกับโดยดอนกำพลครับ
อีกนานไหมกว่าจะได้ดูกัน
ใกล้แล้วครับช่วงนี้อยู่ช่วงตัดต่ออยู่ครับ
ค่ะ
ช่องทางการรับชมก็ช่อง9มงคล9มงคลดอนกำพลโปรดักชั่นและแหลมบันเทิงครับ
อืม คืออยู่ในวงการแสดงมาเยอะมากแล้วเริ่มงานเพลงคือตอนไหน
ตอนโควิดเลยครับ
อ๋อตอนโควิดก็คือเกิดเพลงนี้ขึ้นมา
ใช่ใช่
นะคะ
ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรผมก็ ตอนนั้นผมอยู่ต่างจังหวัดกลับมาผมก็มาหาพี่สันนี่แหละ
ค่ะ
ก็มาเจอโควิดพอดีผมเห็นพี่สันแต่งเพลงให้คุณนุจรี
ค่ะ อืม
ผมก็นึก นะมันก็ ผมก็เลยถามพี่สันครับ พี่มีเพลงให้ผมร้องไหมแบบสไตล์ผมอะ
อืม
พี่เขาบอก มี
น่ะ
มีสิ เฮ้ยพี่ไม่ได้ล้อผมเล่นใช่ไหมเดี๋ยวพี่เปิด sound ดนตรีให้ฟัง
อืม
พอเปิดบึ้มเดียวเท่านั้นมันดนตรีเนี่ยมันชาร์จเข้าหัวใจผมเลย
คือใช่เลย
ใช่เลยครับเพลงนี้แหละพี่ผมขอร้องนะพี่นะ
ค่ะ อืม
พี่แต่งให้ผมร้องหน่อยพี่สันก็เลยแต่งเพลงนี้ให้ผมร้อง
อ่า
แล้วเนื้อหาเนี่ย ผมก็คิดว่าพี่สันก็คงจะรู้ ความเป็นส่วนตัวของผมพอสมควรเขาก็เอาเรื่องราวส่วนตัวของผมนี่ใส่เข้าไปด้วย
ค่ะ อืม
ครับ
นะคะแต่ต้องบอกว่าดนตรีคือแบบ มันเนี่ยสไตล์ character แบบนี้กับดนตรีคือมันใช่เลยนะคะ
ผมชอบสไตล์นี้ผมชอบในแนวนี้แนวล็อกๆอะครับ
ค่ะ อืม นะคะ
ครับ
แล้ววางเป้าหมายในวงการบันเทิงเราไว้ยังไงบ้างทั้งเรื่องของงานแสดงด้วยงานเพลงด้วยค่ะ
อ๋อมันคือชีวิตผมครับ
อืม
ร้องเพลงก็คือชีวิต
ค่ะ
แล้วก็การแสดงก็คือชีวิตถ้าผมได้ทำสองอย่างเนี่ย ผมจะไม่เอาอะไรแล้ว ครับ
อืม
คือความชอบของผมมันเป็นแบบนี้มันถูกกำหนดมาแบบนี้แล้ว
ค่ะ ถือว่าเราบรรลุเป้าหมายแล้วล่ะ
ถามว่าบรรลุไหม ก็ บรรลุครับแต่ว่า ผมก็จะต้องทำให้มันดีดีขึ้นดีขึ้น
อืม พัฒนาไปเรื่อย
ครับ คือตอนนี้พี่สันเขาบอกผมว่าเขาจะแต่งเพลงแบบล็อกๆแบบที่หนักกว่านี้ให้ผมร้อง
ๆค่ะ อืม อืม
อ่าฮะแล้วผมก็จะต้องเล่นหนัง ตอนนี้คือติดต่อให้ผมมาเป็นพระเอกอีกเรื่องหนึ่งละ
อ่า
ครับผม ผม อีกเรื่องหนึ่ง แต่ก็มี
แจ๋วเลย
บ้างที่ ปฏิเสธไปก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมดูแล้วมันอาจจะยังไม่
ไม่เหมาะกับเรา
ใช่ใช่ใช่ถ้าไม่เหมาะผมเล่นแล้วมันไม่มีความสุข
อืม อ่า
ครับผม
ก็คือเลือกที่จะทำในสิ่งที่เรามีความสุข
ที่เราที่มีความสุขถ้าทำแล้วมีความสุขผมจะทำ
อ่า ค่ะ
และถ้าผมเป็นคนที่ทำแล้วต้องทำได้ดี
ค่ะ
ครับ
อ่าช่วงท้ายรายการแล้วนะคะอยากจะขอบคุณใครไหมที่ทำให้มีนายกระทือวันนี้
ครับผม ต้องขอขอบคุณ พี่สัน ขอบคุณ พี่ๆไม่ว่าจะเป็นพี่ป๊อป พุ่มกับพี่รัฐ หลายๆพี่ป้าแดง เนี่ยที่คอยดูแลผมมาตลอดที่คอยห่วงใยชีวิตผมมาตลอดที่คอยประคบประหงมชีวิตผมมาตลอด ขอบคุณท่านเหล่านี้มากๆผมก็เหมือนลูกหลานท่าน
อืม
ไม่มีข้าวกิน ท่านก็ให้ข้าวผมกินไม่มีเงินใช้
ค่ะ
ท่านก็ให้เงินผมใช้
ค่ะ
ครับขอบคุณมากๆและอีกอย่างก็ขอบคุณพ่อแม่นะครับตอนนี้แม่ก็ป่วยอยู่ก็เป็นห่วงมากๆครับ
ค่ะ ค่ะนะคะก็ส่งกำลังใจให้คุณแม่แข็งแรงโดยเร็ววันนะคะช่วงท้ายแล้วอยากให้ฝากผลงานกับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็แฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ก็ ฝากผลงานเพลงแรกนะครับชื่อเพลงปะดะฉะแหลกศิลปินก็ผมนายกระทือครับผม ขอบคุณแล้วก็ฝากผลงานภาพยนตร์ สั้นเรื่องล่าสุด เรื่อง ปะฉะแหลกแหวกนรกปอบกำกับการแสดงโดยดอนกำพล ช่องทางการรับชมก็9มงคล9มงคลดอนกำพลโปรดักชั่นและ แหลม บันเทิงส่วนเพลงปะดะฉะแหลกก็ช่องทางการรับชมก็ สันสิงห์สกุล Channel ครับขอบคุณมากๆ
วันนี้ทางรายการลูกทุ่งไทยแลนด์นะคะเจนนี่ก็ต้องขอเป็นตัวแทนรายการขอบคุณพี่กระทือมากๆเลยนะคะที่มาร่วมรายการกันนะคะเราสองคนลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ
ปะดาฉแลกไม่สนใจใครรักฉันยิ่งใหญ่ใครมาแย่งต้องชน ให้พระปูนที่ไหนใจคนไม่อดไม่ทนต้องเขาชนกับมัน เมื่อมีชีวิตควรคิดแต่สิ่งดีหากมาราวีมีหรือจะยอมกันเอาความดีที่มีฝ่าฟันหวังว่าสักวันเราคงสุขสบายเบื่อชีวิต ที่ถูกกดดันลูกผู้ชายอย่างฉันต้องออกมาท้าทาย เมื่อเจอปัญหาโดนเขามาแทรกแซงเขามายื้อแย่งหัวใจข้าไป เบื่อชีวิตต้องถูกเขาราวีปัญหาวันนี้ต้องจัดการแก้ไข ตัวข้าเดือดร้อนจะวิงวอนกับใครเมื่อถูกทำร้ายใจก็ต้องสู้กับมัน ปะดาฉแลกไม่สนใจใครรักฉันยิ่งใหญ่ใครมาแย่งต้องชน ให้พระปูนที่ไหนใจคนไม่อดไม่ทนต้องเขาชนกับมัน เมื่อมีชีวิตควรคิดแต่สิ่งดีหากมาราวีมีหรือจะยอมกันเอาความดีที่มีฝ่าฟันหวังว่าสักวันเราคงสุขสบายเบื่อชีวิต ที่ถูกกดดันลูกผู้ชายอย่างฉันต้องออกมาท้าทาย เมื่อเจอปัญหาโดนเขามาแทรกแซงเขามายื้อแย่งหัวใจข้าไป เบื่อชีวิตต้องถูกเขาราวีปัญหาวันนี้ต้องจัดการแก้ไข ตัวข้าเดือดร้อนจะวิงวอนกับใครเมื่อถูกทำร้ายใจก็ต้องสู้กับมัน